อ๋อ
เอ๊ะ
คือคือว่า
เสือใครเสือใคร
คุณคุณความสุขเนี่ยเขาเขาเคยบอกผมว่าเขาเป็นตำรวจยศสารวัตรผมก็ยังไม่ได้ไปสืบอะไรจริงเขาอาจจะเป็นมิจฉาชีพก็ได้นะครับฟังฟังหูไว้หูนะครับ แล้วเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาไปเดินไปเดินทำเขาไปทำงานที่จังหวัดเลยนะครับผมใช่ไหมครับ
ครับครับครับได้ได้ได้ ครับครับครับจังหวัดเลยเพิ่งเพิ่งเสร็จเพิ่งเสร็จแล้วครับ <laughs> เพิ่งเสร็จวันนี้แหละเรียบร้อยแล้วยี่สิบห้าจบแล้วเรียบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมถามหน่อยว่าหลบการจับกุมของ ตำรวจจีนได้ไงครับผม
<laughs> จริงๆอ่ะ พี่โชคอ่ะได้โดนด้วยผมตั้งใจนะ
ผมแซวขำๆนะ
พลาดได้ไงเนี่ย
ขำๆ
ผมตั้งใจว่าพี่โชคไม่เจอแล้วเอ๊ะทำไมพี่โชคหลุดได้ยังไงอ่ะ
อ๋อ อ๋อคือว่า
ถามจริงพี่เพราะอะไร
ไม่มีอะไรที่เงินซื้อไม่ได้ก็ไม่ใช่ไม่ใช่คำพูดใครไม่รู้อะไรตู้ตู้เลยไม่รู้เห่าเห่าเลย
<laughs> อืม เอาแล้วไปใหญ่แล้ว
พูด พูดพูดมากไม่ได้พูดไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวต่อต่อจับคำนะครับ
ครับครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเราก็ดีไว้ก่อน
ผมก็คำคำสนุกสนุกนะครับคลายเครียดเพราะว่าจะบอกทุกคนว่าเวลาที่เจอผีจริงๆอ่ะมันไม่ค่อยตลกอะครับไม่ตลกบอกแค่นี้แหละ
เราก็อื้อ ช่องรีวิว
เออ ผมแนะนำนะทุกคนนะ
จริงๆตรงนี้พี่พี่โชคพี่โชค
ต่อไปใครเจอผีคุณลองตลกกับผีดูนะครับผมลองตลก
พี่โชคขออนุญาต
แต่แต่แต่ผมเหมือนเคยนะเหมือนเคยเล่าให้ฟังนิดนึง
พี่โชค
เจอผีแล้วมันเครียดมากเลยมันมาจงใจอาฆาตหลอกเลยนะผมพยายามตลกนะแต่มันก็ไม่ได้ผลหรอกเพราะมันไม่ตลกกับเรานะ
อ่า อยากอยากอยากใช่ใช่
ใช่
อันนี้พี่ขออนุญาตขออนุญาตแป๊บนึงพี่
ครับได้ครับ
คือคือจริงๆแล้วคือต้องย้อนหลังนิดนึงคือ
อันนี้หนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ผมรู้จักพี่โชคเนี่ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพี่
คุณคุณคุณความสุขเพื่อสังคมหรือเพื่อชีวิตอะไรเงี้ยเขามาทีไรนะครับเขาจะย้อนหลังแทบทุกครั้งถ้าใครจับมาฟังบ่อยๆจะจำได้เหมือนกันนะครับผมจะย้อนหลังประจำครับ
ต้องย้อนหลังกับพี่ก่อนไง
ครับผมครับครับ
ผมอยากจะรู้จักกับพี่นิดนึงพี่โชค <laughs> คือคือคือผมผมเจอในในอ่า YouTube ของพี่ครั้งหนึ่งอะพี่พี่ใช้อะไรนะในของ YouTube ของพี่อะ
ไปไปไปเจอคลิปอะไรบอกมาก่อนเจอในคลิปอะไร
ที่ วันนั้นวันนั้นรู้สึกจะไปที่วัด ที่พระใช่ไหม เดาๆนะ น่าจะจำได้ที่นี่หลายปีแล้วสองปีที่แล้วแต่ผมว่าจะใช่ละพี่แหละ เราก็จะเป็นพระอ่า พระ ทองคำอะไรสักอย่างนี่แหละแต่อันนี้ของของเรื่องของพระนะฮะแต่
อือฮึ
ตอนนั้นพี่เป็นเป็น เออเขาเรียกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงคุณคุณพรพันธ์ขึ้นมาแล้วส่งเสียงเปิดก่อนครับเดี๋ยวค่อยค่อยไปครับ
ในหน่วยงาน
ส่งเสียงพูดอะไรขึ้นมาหน่อยครับเพราะว่าเคยมีคนบอกว่าห้องผมเนี่ยมีแต่สาวไม่มีสาวๆเลย
แป๊บแป๊บหนึ่งสาวๆรอก่อน
พูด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 อะไรให้คนฟังหน่อยครับผม
ครับครับก็พี่โชคเนี่ยก็โอเคเมื่อก่อนหน้าเนี้ยผมพูดตรง
ไม่ใช่ผมให้คุณพรพันธ์พูด
อ๋อโอเคผมเงียบไปก่อนนะ
เอาคุณพรพันธ์บอกไปไปดีกว่าเดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่ อ่ะเชิญเชิญครับเชิญเชิญความสุขเพื่อสังคมครับ
ก็ตอนนั้นพี่พี่โชคได้เป็นคล้ายๆว่าเป็นอ่า ผู้ที่คล้ายๆว่าไป ดำเนินการในเรื่องของการสรรหาหลายหลายๆอย่างอ่ะพี่ แล้วก็เป็นเรื่องที่ดีอ่ะ แล้วบางอย่างที่มันเรื่องที่มันดีๆอ่ะตอนเนี้ยพี่โชคอ่ะไม่ได้โชว์ ตอนเนี้ย คือช่องของพี่โชคหายไปใช่ไหม ถูกไหม
สมัยเสียงของคุณความสุขอ่ะ
ช่องช่องเนี้ยยังมีอยู่นะพี่โชคยังมีอยู่ Facebook หรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละพี่โชคมีอยู่ผมจำได้ อันนี้ผมไปไปเจาะเจาะดูเฉยๆนะ
เอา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 เป็นว่าไม่ต้องไปรู้แล้วครับผม ใช่ไม่ใช่อะไร
อะไรโอเคโอเคโอเค
คุยเรื่องผีดีกว่าครับคุยเรื่องผีคุยเรื่องผี
อาจจะมีปัญหาหรือเปล่าเนี่ย อ่าได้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  เรื่องผีจริงๆไม่ค่อยมีหรอกครับแต่ว่าแต่เรื่องที่เขาเล่าให้ฟังเรามี <laughs> ตอนเนี้ยชาวบ้านมาเล่าให้ฟังอะมี
เอาเอาเรื่องผีที่เขาเล่าให้ฟังหน้าที่ต่อไปถ้าถ้าคุณความสุขเพื่อสังคมไปเจอใครนะครับเวลาไปทำงานใช่ไหมครับช่วงพักเบรกกินข้าวกินอะไรก็ฝากถามเผื่อผมว่าเคยเจอผีไหมครับ
ทางโค้ง อืม
<laughs> ช่วยช่วยอัดบันทึกช่วยจำมาเล่าให้ฟังด้วยนะครับ
ทางโค้งทางโค้งครับพี่โชค มันจะมีอยู่ทางโค้งโค้งหนึ่งที่อ่าทัตโก ผมบอกอำเภอได้ไหม
ได้ครับ
ตอนช่วงตอนช่วงที่เขากำลังสร้างทางใหม่ๆเนี่ย มันมันจะเป็นประจำเลย
ครับ
เมื่อตอนที่ทุกที่อ่ะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะแต่ละที่ที่ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างสร้างทางหรือเสริมทางข้างทางใหม่ๆเนี่ย มันจะเกิดอะอุบัติเหตุตลอด
อืม
จะต้องมีคนตายตลอดเลย และทุกครั้งที่ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยอันเนี้ยคือคือเป็นจุดจุดที่เราต้องวิเคราะห์ใช่ไหมฮะแต่ผมแปลกใจมากเลยขนาดตั้งกว้างสี่เลนน่ะ
อืม
แล้วแล้วมันต้องตายอ่ะตายตลอดเลย ตอนเนี้ยที่ระหว่างจุด จากทัตโกไปไฟสาลีเนี่ยคือต้องตายมากับสามสี่ศพแล้ว
ในระยะเวลาเท่าไหร่
ซึ่งเมื่อก่อน ดึกมากพี่ดึกประมาณถ้าก่อนแจ้งอ่ะหนึ่งละ
ไม่ไม่ไม่ที่ตายสามสี่ศพเนี่ยเป็นเวลาเป็นเวลานานเท่าไหร่ปีหนึ่งสามสี่ศพหรือเดือนสองเดือนหรือเท่าไหร่
แล้วก็เที่ยง ก่อนก่อนเที่ยง ไม่นานพี่ไม่นานไม่นานไม่นาน ไม่นานเลยก็อยู่ใกล้ๆเอออย่างหนึ่งพอดีผมลืมไป
ปะ ไม่นานนี่กี่เดือนกี่วันครับ
มันจะมีอยู่ที่หนึ่งที่เขาเสียชีวิตพร้อมกันที่ ผมสแคปไปนะ
อืมสวัสดีคุณแคทแคทครับผม
ผมก็ลืมคิดว่าตรงนี้ต้องมามาเป็นเป็นข้อมูล คืองี้พี่เรื่องเรื่องคือพี่เคยได้ได้ฟังเรื่องของ ใกล้เคียงไหม ระลึกชาติที่ผมพูดเล่าให้ฟังอ่ะ อ่าที่ตะขอ ตำบลตะขอกับ ปัตตาลีแล้วก็ทาตะโกใกล้กันมากเลยแล้วก็พายุหาคีรีเป็นเป็นพื้นที่เดียวกันอะที่ผมบอกว่าทำไมมันแปลกๆแล้วมี
อืมเหมือนเป็นหมู่บ้านระลึกชาติอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่พี่ใช่
ผม ได้ดูช่องอาจารย์เรนนี่ช่องส่องผีคุยกับคุณเจมหรืออะไร เจเจหรือเจมอ่ะ
แต่ผมขออนุญาตปิดเสียงนะฮะอ่ะพี่พี่พูดเลย
เขา เขาบอกว่า
ครับครับ
ไอหมู่บ้านที่เกิดมาแล้วระลึกชาติได้เนี่ยพวกเนี้ยอดีตชาติอ่ะต้องเคยเกี่ยวเนื่องกับเมืองโบราณหรือสถานที่โบราณณตรงนั้นๆนะครับเกี่ยวเนื่องกัน แล้วพอมาเกิดในชาติปัจจุบัน ก็จะมีอดีตหรือความทรงจำอะไรบางอย่างที่มันคุ้นอยู่ในใจลึกๆนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเป็นที่เราเคยได้ยิน ได้ยินประจำก็คือ พอเดินไปถึงตรงที่หนึ่งนะคนอื่นเขากินไอ้ลูกนี้เม็ดนี้หรือน้ำแก้วนี้ แต่คนคนเนี้ยที่ระลึกชาติได้เนี่ย จะไม่กิน พอไม่กินปุ๊บมันก็เป็นอะไรที่ทำให้ลืมพอไม่ได้กินก็เลยไม่ลืม เออ เป็นเป็นสิ่งที่ก็ เป็นเรื่องเรื่องที่เขาบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่คนตายแล้วฟื้นหรือคนที่
บอกกันมา ขออนุญาตไว้เปิดเปิดเสียง
ที่ตายแล้วมาเกิดใหม่ ก็จะเล่ากันอย่างนี้จริงไหมบางคนที่ตายแล้วฟื้นคือยังไม่ตายจริงแล้วยังยังอยู่ในชาตินี้ก็คือว่า เหมือนไปยืนต่อคิวอะไรประมาณนี้
แสดงว่าแสดงว่าแสดงว่าขออนุญาตนะพี่แสดงว่าทุกคนก็จะมีการเวียนว่ายตายเกิดใช่ไหมครับแต่ว่าเราไม่สามารถ
นิดหนึ่งผมฟังวันนี้ อาจารย์เรนนี่เขาก็พูดดีช่องส่องผีเขาบอกว่าทุกคนน่ะ เดี๋ยวพอตายก็ต้องไปเป็นผีก่อนใช่ไหม ถ้ามีบุญจากผีก็ไปเป็นเทวดาใช่ไหม แต่ แต่ถ้าเกิดว่าที่ผมเคยบวชเรียนมาอันนี้คืออาจารย์เรนนี่มาถึงพูดทั่วๆไปอะนะ แต่บางคนตายปุ๊บก็ก็ไปเป็นเทวดาเลยนะไปจุติสวงสวรรค์เลยนะแป๊บเดียวแหละ ตายปุ๊บจากตรงนี้ไปเลยขึ้นไปเลย นะครับ
เห็นแสงสว่างเลย
ประมาณเนี้ย ใช่ไปเลยทันทีไม่ไม่ต้องอยู่ในสภาวะแบบเป็นวิญญาณคนหรืออะไรต่ออะไรคือบุญเยอะไงไปเลยไง งานไหนนะถ้าจัดงานศพแล้วแบบเงียบกริบไม่มีวิญญาณมาเลยมันคิดได้อยู่สองอย่างหนึ่ง ขึ้นสวรรค์ไปแล้ว สอง โดนนายนิรยาบาลจับลงนรกไปแล้วเรียบร้อย
มีห่วง
ไอ้ที่ผมพูดนี่คือมีประสบการณ์ทั้งเคยสัมผัสวิญญาณที่ไปได้ขึ้นสวรรค์ แล้วก็
ที่ไง
เคยเห็นวิญญาณที่โดนนายนิรยาบาลจับไปนรกอันนี้อันนี้ไม่ได้มาพูดมัวๆนั่งเทียนเขียนหรือจินตนาการนะ
ใช่พี่โชคพี่โชคพี่โชคขออนุญาตนะพี่
ผมมีประสบการณ์ ครับ
บางทีบางทีที่อ่าในพวกทำคอนเทนต์เนี่ยในในตึกร้างบ้านร้างพวกเนี้ย
อืม
วิญญาณยังอยู่ในนั้นน่ะแสดงว่าหลบหนีป่ะ หรือว่าไม่ยอมรับผิดชอบอะไรจน
เออ ล่าสุด ผมดูรายการอ้าปากค้างคุณส้มมัลลิกาอันนี้ต้องขออนุญาตทุกช่องที่ผมพูดถึงเลยนะผมเป็น
อืมในในชาตินี้
เอฟ ซี ทุกช่องแหละผมชอบดูตั้งแต่เขาจัดรายการต้นๆเลยจนปัจจุบันเนี่ย ยกเว้นอย่างนี้ยกเว้นพอดูตอนนี้มันไม่สนุกอ่ะอันนี้ผมผมก็จะหยุดดูผมไปทำอย่างอื่นนะ ไม่ดูต่อถ้าไม่ไม่ไม่สนุก แต่แต่พอช่วงหลังเนี่ยแต่จริงๆผมชอบดูแลดูประจำแหละเป็น เอฟ ซี แทบทุกช่องอ่ะ คือคุณส้มมัลลิการายการอ้าปากค้างบอกงี้ที่คุณสารวัตรคุณความสุขเพื่อสังคมบอกมาเนี่ยคือว่า จริงครับ วิญญาณบางวิญญาณ แอบครับถ้าออกไปเขาจะกลัวว่าจะโดนจับ จะโดนพาไปไหน หรือต้องต้องแปลสภาพเช่นสมมุติมีความชั่วความเลวในในจิตวิญญาณตัวเองก่อนตายใช่ไหม พอออกไปเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนสภาวะไปเป็นเปรตเป็นอะไรเงี้ยเขาเลยไม่ไป
คุณพี่โชคขออนุญาต แป๊บนึงพี่ญาติพี่โชคพี่โชคขออนุญาต ใช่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 ผมคิดเหมือนกันนะ
แต่แต่ผมจะบอกทุกคนก่อนว่าถ้าเป็นใจผมอยากจะเชื่อตรงนี้ไหมแต่อันนั้นเขาก็เป็นคนเห็นผีไง
บางบางที
แต่ถ้าผมคิดคิดแบบในเชิงวิทยาศาสตร์ ไม่ใช่วิทยาศาสตร์ในเชิงของเรื่องจิตวิญญาณเนี่ย คุณความสุขลองคิดดูนะครับว่า ขนาดในนรกภูมิเคยได้ยินคำนี้ไหมคุณความสุขผมใครต่อใคร ไม่ว่าจะทำอะไรดีชั่วทำตรงไหนลับหลังลับตาคนทำคนเดียวอะไรต่ออะไรเขาบันทึกเขารู้หมดแล้วเคยได้ยินคำนี้ใช่ไหม
มันบันทึกรู้ครับบันทึกอยู่ในใจครับ
ผมจะบอกว่าแล้วทำไมวิญญาณที่แอบอยู่บ้านไหนบ้านไหนทำไมเขาถึงจะไม่รู้หรอจริงไหม
รู้หมดแต่แต่แต่อย่างนี้ฮะผมมั่นใจว่า
มันมันไม่ใช่ในโลกมนุษย์อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวฟังผมแป๊บนึงมันไม่ใช่ในโลกมนุษย์ที่ตำรวจจะไปจับโจรแล้วแบบว่าพอโจรแอบเก่ง ที่ตรงนั้นเข้าไม่ถึงอะไรต่ออะไรก็จับไม่ได้มันมันมันคนละแบบอ่ะในโลกของจิตวิญญาณนี่เขาจะรู้ทันทีไงเข้าใจใช่ไหม ดีทำดีก็รู้ทำชั่วก็รู้อะไรต่ออะไรแต่มันก็แปลกว่าทำไมถึงได้ยินเรื่องว่าวิญญาณนี้หนีนรกมาเกิดอันนี้วิญญาณนี้แอบอยู่ในบ้านนี้ไม่ออกไปตรงนู้นไม่ออกไปตรงนี้เป็นไปได้หรอเพราะว่าพวกนายนิรยาบาลท่านยมบาลอะไรต่ออะไรท่านก็มีฤทธิ์มีเดชอะใช่ไหม
แล้วทำไม
ทำไมถึงปล่อยวิญญาณให้หลบได้ด้วยหรอ
เอาไม่อยู่บางทีก็เอาเอาจับไม่ได้ฮะ
อันนี้
น่าจะจับไม่ได้
อันนี้ผมก็ไม่ได้มาก้าวล่วง โลกของวิญญาณหรืออะไรนะแต่ผมก็สงสัยจริงๆนะเพราะว่าผมเรียนวิทยาศาสตร์ ตอนม หนึ่งถึงม หกมันก็โดนปลูกฝังเรื่อง เป็นคนต้องคิดมีเหตุผลนะครับจริงไหมจริงไหมคุณความสุข
ครับ ครับใช่โอเค
อ่ะคุยอะไรต่อ
ต่อต่อต่อ พอดีว่าจะจะบอกว่า บางทีอ่ะที่ที่ วิญญาณบางอย่างที่มันอยู่ในบ้านหลังหลังอย่าง บ้านหลังหนึ่งเนี่ย แล้วเราไม่สามารถที่จะ
ไล่ออกไปได้
เออแปลกว่าผมถามว่าทำไมมีวิญญาณในบ้านหลังนี้ตั้งอยู่ตั้งเป็นร้อยปีสาม หนึ่งร้อยปียี่สิบปีสามสิบปีเพราะอะไรเขาบอกโดนกักขัง
อืมอืม
เขาว่ากักขังนี่คืออะไร เอาแล้ว
อาจจะโดน
ทำไมในเรื่องของวิญญาณเนี่ยเขาทำไมไม่เวียนว่ายตายเกิด
กักขังก่อนตายกักขังเพราะว่าคำสัญญา ที่เคยให้ไว้ว่าจะอยู่เฝ้าตรงนี้ต่อไปก็เหมือนที่ ปู่โสมเฝ้าทรัพย์หรือว่าวิญญาณที่อะไรนะโดนตัดหัวลงในเสาหลักเมืองอะไรเงี้ยใช่ไหม เป็นคำสั่งว่าให้เอ็ง เฝ้าเมืองเฝ้าแผ่นดินอะไรประมาณนี้อย่างปู่โสมก็เฝ้าสมบัติชาติใช่ไหมครับ
น่าจะประมาณนั้นแต่ว่าแต่ว่าทำไมพอพอรู้ว่าตัวเองเป็นวิญญาณทำไมไม่ไม่ไปเกิด อันนี้คือคือสัญสัญญา
เออเนี่ยพอพอคุณคุณความสุขเล่าเรื่องเนี้ยนะ
อ่ามันจะมีอยู่สี่สี่แบบ
ผมเคยฟังหมอบีหมอบีที่อยู่ช่วยวัดพระบาทน้ำพุหลวงพ่ออลงกตอ่ะ พูดเหมือนคุณความสุขพูดเนี่ยคือหมอบีบอกว่าเคยไปเจอวิญญาณหนึ่งนะหมู่เกาะหนึ่ง ก็อยู่บนหมู่เกาะนั้นเป็นทุกข์แล้วก็ฝังใจแต่อยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ย
อืมใช่ใช่
หมอบีไปเจอก็บอกเอ๊ะทำไมคุณ ทำไมคุณไม่กระโดดออกจากเกาะไปนะถ้าคุณออกไปเนี่ยคุณก็ไปผุดไปเกิดได้แล้วทำไมคุณยังอยู่ตรงนี้อ่านี่ผมเคยฟังมานะถ้าผิดพลาดอะไรขออภัยแต่ผมจำได้อย่างนี้
ไม่ไปแล้วที
ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ผมไม่ได้เคยฟังหมอบี ผมไม่เคยฟังหมอบี
แต่แต่ผมจะบอกทุกคนนะอันนี้ผมไม่ได้มาลบหลู่ดูหมิ่นใครนะ คุณฟังบางอย่างก็ฟังหูไว้หูนะเพราะว่า ถ้าคนที่ดังๆแล้วมีชื่อเสียงอ่ะ ถ้าเขายังไม่บรรลุกระจ่างแจ้งไปทุกเรื่องอ่ะ บางเรื่องที่เขาแสดงความคิดเห็นมันอาจจะผิดก็ได้นะมันอาจจะไม่ใช่เป็นอย่างนั้นนะ จริงไหม อย่าอย่าเพิ่งไปเทใจเชื่อหมด นะครับ อ่ะต่อเลยคุณความสุขพูดต่อเลย
ผมฟังพี่แล้วโอเคแล้ว คือจริงๆแล้วจะจะบอกถึงเรื่องของความเป็น อ่า เป็นไปไม่ได้จริงๆครับโอเคที่พี่พูดไปแล้วก็จบแล้ว จะถามหลายๆเรื่องก็ไม่ถามแล้วครับ เครียดถามแล้ว
ได้คำตอบแล้ว
เพราะว่าจริงๆผมมีมีคำตอบเยอะ <laughs> เอ้ยเอ้ยมีคำถามเยอะแต่คำตอบครับ พี่โชคก็ตอบมาแล้ว ผมว่าพี่โชคตอบใช้ได้
เอาเหรอ อ๋อผมตอบครอบคลุมหมดแล้วอ่ะ
อืมใช่
มีมีใครอยากจะขึ้นมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นประสบการณ์การเจอผี เรื่องจิตวิญญาณอะไรอะไรเชิญนะครับผม เชิญได้นะครับไม่ต้องไม่ต้องเขินอายนะครับฝึกไว้ครับผมฝึกไว้ การมาคุยเรื่องธรรมะคุยเรื่องโลกแห่งวิญญาณเรื่องอะไรได้บุญนะครับ ทำให้คนสมมุติคุณเคยเจอเนี่ยก็ทำให้คนได้ฟังแล้วก็โอ้ คนนี้บอกว่ามีจริง
โอเคแป๊บนึงขออนุญาต ขออนุญาตเรื่องหนึ่งใช่ไหม พอดีผมเลี้ยงหมาตัวหนึ่งไม่ใช่เลี้ยงหมานะ
ครับ
เลี้ยงหมาใน วันนั้นมีปีใหม่ แล้วมันมีการ อ่ายิงยิงก็เอ่อเขาเรียกอะไรดอกไม้จันทน์เนาะ
อ่าตะเลิดเปิดเปิงตกใจหายไปเลยใช่ไหม
ตุ้มตุ้มตั้ม แล้วมีหมาตัวหนึ่ง หลุดเข้ามาในในกลุ่มในกลุ่มของ ใน อ่า โรงพักในกลุ่มเรา
มาจากที่อื่นวิ่งตกใจ
แล้วมีตัวเนี้ยหลุด ใช่ใช่หนีเข้ามา
มารวมกลุ่มที่โรงพัก
ครับเดือนกว่าละ วันเนี้ยพอดีลูกน้อง พาแฟน อ่า อยู่จาก จังหวัดอื่นอะแล้วก็ เขามานอนที่ที่ที่อ่า แฟลตเราเนาะ คราวนี้หมากัดกัน
อืม
หมาตัวที่มันหลุดเข้ามาเนี่ยคือมันแปลกที่
ครับ
ซึ่งซึ่งเราก็สงสารเราก็ให้อาหารกันไปกันมาคือตอนนี้มันเริ่มทะเลาะกัน
อืม
ทุกวันนี้คือมันหายตัวไปแล้ว ไอ้ตัวที่มันหายมาเนี่ยคือคือมันหายไป
อืม
คือผมถามว่า มันเป็นเรื่องของจังหวะชีวิตหรือว่าจังหวะของ ของหมาหรือว่าของเราเนี่ยพี่โทษโทษนะผมถามจริงว่าผมงงมากเลยเฮ้ยทำไมหมาทะเลาะกันวะ เห่ากัดเต็มเต็มเลย
อืม ก็ผม
ช่วงช่วงที่เห็นเนี่ยคือผมลืมถ่ายคลิป
ผมตอบผมตอบแทนทุกคนเก้าเก้าสิบยูท ท่านหนึ่งก็คือคุณคุณความสุขหรือคุณสารวัตรว่า
ครับครับครับดีพี่
ไม่รู้เหมือนกันครับเพราะว่าไม่ใช่หมาครับผม <laughs> อันนี้คำถามคำถาม
ไม่ใช่ ไม่ไม่ใช่บอกว่าพี่เป็นหมา
คำถามคำถาม
มันคือเหตุการณ์อะมันมันมันมีมีเหตุผล
คืออย่างนี้
มันต้องบอกว่ามีเหตุผลพี่เหตุผลของมันคืออะไรอะ
ไม่อันนี้อันนี้จะตอบเองเลยใช่ไหมถามเองตอบเองเลยใช่ไหม
อืมไม่ไม่ไม่อ่ะฟังพี่ดีกว่า
ถามว่าเมื่อกี้ถามว่าทำไมมันถึงตอนแรกก็อยู่กันสงบดีไม่ได้ทะเลาะกันใช่ไหม แล้วทำไมพอแฟนของตำรวจนายหนึ่งมาใช่ไหม
ใช่
หมาก็ทะเลาะกันใช่ไหม และหมาก็หายไปใช่ไหม
อืมหมานี่ หมาตัวนี้ไม่เคยมีมาเลยตั้งแต่แรกแล้วก็มันหนีหนีจากการยิงปืนมาตั้งแต่ตอนที่ว่าในจังหวัดอ่ะเขาไอ้ยในอำเภอ ก็ยิง ยิงพลุแล้วเสียงดังป้งปั้งไอ้ตัวเนี้ยมีปลอกคอแล้ววิ่งเข้ามาในในกลุ่มของของหมาตำรวจ
อืม อืม
แล้วพวกเราก็โอเคเออมันก็เป็นหมาที่ใครวะแล้วเราก็ ตอนช่วงอ่า เพจอะเราก็ใส่รูปไปว่าเฮ้ยหมาตัวเนี้ยเป็นเจ้าของมีใครบ้างอ่ะเอามาคืนไหม
อากาศ อ๋อ
ไม่มีใครมาเอาคืนเนี่ย
นานอย่างมันอยู่มันอยู่ที่โรงพักนานเท่าไหร่
จบแล้ว สองเดือนกว่า
เดือนกว่า
เดือนกว่าพี่
ก็เลี้ยงมันอย่าง อ้วนหรือว่าพอมีพอกิน
โอ้ราชาราชา
ฮะ
ดีมากเลย
ดีมากเลยโอ้เป็นบุญมันคือมันคิดได้หลายอย่างอะครับผม
ยอด แต่แต่มีหมาอีกตัวหนึ่งอีกฝั่งหนึ่ง
ครับ
อีกฝั่งหนึ่งที่เราก็เลี้ยงอยู่แต่ว่ามันก็พอพอเราเดินไปพอดีพูดถึงลูกคนหนึ่งของตำรวจเขาคลอด
ครับ
เราก็เดินทางไป
อืม
ไอ้ตัวนี้ก็เดินตามเราไป
อืม
เอาแล้วคราวนี้ จาก คล้ายๆว่าเหมือนไม่ยอมกันอะไอ้หมาตัวพัดถิ่น ก็กูจะเจ้าของถิ่นแล้ว
อืม อืม
ไอ้ตัวนี้ก็ไม่ยอมบอกไม่ใช่ของกู
อื
ประมาณนี้
ม
ก็กัดกันใหญ่เลยแล้วก็อุ้ยใจเย็นชิบหายแล้วกูบอกก็ใจเย็นชิบหายแล้ว
อืม
คือคือจริงๆมันก็กัดแป๊บๆแต่ว่ากัดนาน
อื
มันไม่ยอมต่างต่างตัวก็ต่างไม่ยอมอีกตัวนึงคือผมมองว่าหมาตัวที่พัดถิ่นเนี่ย
ม ครับ
มันไม่รู้จักเจ้าของ
อืม
แล้วมันคิดว่า เจ้าของคือตำรวจ
อืม
ต่างฝ่ายก็ต่างเท่ากันอ่ะ อ้าวตัวละแต่ละตัวอีกตัวนึงคือ
อืม
เขี้ยวเขี้ยวก็หักข้างหนึ่งอ่ะ
อืม
อีกตัวหนึ่งก็ ขยำ
อืม
สุดท้าย ต่างแยกพอแยกปุ๊บ เดี๋ยวผมก็ต้องสั่งไปที่เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยที่ไม่ใช่เจ้าของอ่ะ เอาลากตัวไปข้างนอกบ้านดีกว่าไม่เอาละ
อืม
เพราะว่าไว้ใจไม่ได้
อืม
เพราะว่าตัวเนี้ย ผมไม่ไว้ใจตัวนี้เพราะว่ามันไม่อยู่กับ ทางฝั่งของเรา
อืม
หมาเนี่ยเราต้องดูนะฮะว่า มันต้องอยู่ฝั่งใคร
อืม
ถูกไหม
ก็ตอนนี้
ถ้าถ้าเราเลี้ยงไม่เชื่อง
ตอนนี้ท่านสารวัตรจากที่ อยู่กับคนมานานนะครับผมตอนนี้ก็มีคดีความหมาเข้ามาแทนที่แล้วนะครับ
เลี้ยงหมา เลี้ยงหมาแล้วเรื่องจริงเรื่องจริงมันไทยดู
อืม คือจะถามว่ามันหายไปไหนแล้วทำไมมันถึงเกิดเหตุพวกนี้ใช่ไหม คือต้องต้องเอาคำพระพุทธเจ้ามาเลยสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมครับผม
ไปตามกันใช่ใช่ใช่
มันมีวาระและเวลาของมัน ถ้ามันสมานฉันท์กันก็แสดงว่ามันสร้างกรรมที่เป็นมิตรภาพด้วยดีกันมานะครับ การหายไปนี่ก็ต้องวิเคราะห์หลายเหตุผลนะ
นี่ไงนี่ไง
เป็นไปได้ในหลายๆอย่างนะว่าคนในโรงพักอาจจะรำคาญและก็เลยอุ้มมันไปก็ได้นะครับผม
พี่โชคพี่โชคพี่โชค ขออนุญาตถามนะพี่พี่โชคขออนุญาตถามนะ
ครับ
ทุกอย่างหมาหรือว่าอะไรก็ตามนะ หมาตอนแรกมันดุใช่ไหมถ้าเกิดเราอะไรให้มันกินเนี่ย
อืม
มันจากการการเป็นความดุเนี่ยมันกลายเป็นความรัก
อืม
เพราะอะไรเพราะเพราะความแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนเอ่อ ความรักมันไม่มีการแลกเปลี่ยน ในชีวิตของสัตว์นะฮะ
อืมแต่ผมมองงี้นะไม่ว่าจะหมาหรือแมวหรือตัวอะไรที่มัน มันหากินเองไม่ได้หรือแม้หาได้แต่มันรออาหารจากคนจากอร่อยอ่ะ
นะปัจจุบันใช่ใช่ใช่มันไทย
พอมีคนมาให้มันก็รู้สึก สัญชาตญาณมันบอกว่า
ที่คือแหล่งอาหาร
มันต้องง้อคนนี้มันต้องหาคนนี้มันต้องทำให้คนนี้แบบเขารู้สึกดีกับตัวมันสมมุติคนสมมุติคุณความสุขไปให้อาหารมันแล้วมันยังมากัดเนี่ย
ใช่
จะคงจะเล่นจัดการมันหรือไม่ให้มันอีกแล้วใช่ไหมมันก็เลยต้องมาทำตัวดีด้วยใช่ไหม
อืมใช่ใช่
เป็นสัญชาตญาณสัตว์ส่วนหนึ่งอะครับ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่บอกมันรักไหมอะไรไหม ก็
ไม่รักหรอก
ดูจากแววตามันเนี่ย
มันไม่เคยรักหรอก
แต่บางครั้งนะ ระวังนะเขาบอกหมานี่บางครั้งมันจะจำจนตายใช่ไหมถ้าดีกับมันใช่ไหมแต่เขาบอกว่าแมวนี่บางครั้งมันจะลืมง่ายใช่ไหม
ใช่ สามปีก็ลืมแล้วครับแมวเอ้ยสามวันก็ลืมแล้วแมวอะ
<laughs> เออ สมมุติมันไปเกิดเจอใครให้อาหารอร่อยดีกว่าคนเดิมมันก็คงจะทิ้งไปอยู่กับไอ้คนนั้นนะใช่ไหม
แมวอย่างเดียวคือแมวต้องการความอุ่น ใช่ ครับ แต่ถ้าเกิดหมาเนี่ยหมาเราคิดนะต้องดูอีกทีนะว่ามันจะรักเราจริงหรือเปล่า หมามันรักจริงแต่ว่าหมาจะกัดหรือเปล่านะมันมีอีกมีอีกสองประเด็นสามประเด็นนะเยอะ ผมเลี้ยงหมาเลี้ยงหมามา สามสามสามพัน
อืม
อ่ะว่างนอนแล้ว
ก่อนที่จะไปจากช่องเล่าเรื่องผีเป็นช่องเล่าเรื่องหมาก็ เชิญคุณความสุขไป
<laughs>
ไปกลุ่มยูสช่องเล่าเรื่องหมานะครับผม <laughs> เดี๋ยวหลายคนบอกเฮ้ยจะฟังผี จากผีกลายมาเป็นหมาได้ไง
อ่าโอเคโอเคต่อต่อต่อ
<laughs> หมาหมาไม่พอจะโผล่ไปแมวด้วยแล้วตอนนี้ มีใครอยากจะเล่าเรื่องผีเชิญครับผม
เรื่องผีต่อครับ เรื่องผีต่อครับหลงหลงขึ้นหน่อย
นะครับ ครับ
ขออนุญาตขอโทษครับขอโทษ
ครับผม
ขอ โอเคครับโอเคต่อครับ
ก็ผมผมจะบอกคุณสารวัตรก็ได้ช่วงเวลาที่ไม่เจอหมาเนี่ยนะเอาขออีกหน่อยขออีกหน่อย มันอาจจะมีคนเวียดนามผ่านมาแถวนั้นก็ได้นะครับมันอุ้มอุ้มไปทำมีดีมีลายนะครับ หรือไม่ก็บางคนเห็นว่ามันเริ่ม ตั้งตั้งกวนตีกันใช่ไหมครับเขาเลยจัด แบบจัดการแก้ปัญหาด้วยการอุ้มไอ้ตัวที่หมาใหม่ออกไปไปอยู่ที่อื่นหรือไปไหนก็แล้วแต่นะครับผม อีกประเด็นหนึ่งก็เจ้าของอาจจะมาเจอมันเข้าก็ได้แล้วก็พากลับบ้านไปแล้วนะครับผม นะครับหรือไม่มันก็ อืมรู้สึกที่ตรงโรงพักนี่ไม่ไม่ปลอดภัยแล้วมี มีเขาเรียกว่าขาใหญ่หมาอยู่ ไปหาอยู่ที่อื่นดีกว่ามันก็เตะเตะไปต่อไปประมาณนี้ผมคิดอย่างนี้นะผมไม่ได้เป็นหมานะแต่ผมเดา เก้าสิบกว่ายุทธครับใครเคยเจอผีเชิญนะครับผมเชิญขึ้นมาเล่าได้นะครับ